เรือเสร็จแล้วนะครับ
อันนี้ก็สามารถขับได้ อันนี้ขับได้ เดี๋ยวให้ดูห้องต่อไป เราสามารถยกมาเป็นชั้นๆได้
พี่เจ มาดู
แป๊บ อันนี้ชั้นต่อไป เป็นห้องชกมวย เมื่อกี้เปิดออกมาให้เห็น
พี่เจ
อันนี้ ไม่ถ่ายไปก่อนเดี๋ยวจะไปดูตรงนี้
ชกมวย นักมวย
อันนี้เป็นสมอเรือ อันนี้ก็จะเป็นสมอเรือ นี่มันจะมีที่หมุนอยู่ใช่ไหม ถ้าเราหมุน สมอเรือมันจะถูกยกขึ้นมา
อื้อหือ อ่ะ มีอะไรอีกครับ
แล้วก็มีที่เก็บอาวุธลับด้วย
อืม
นี่อาวุธลับ แม่นึงแม่แม่ถ่ายข้างหน้าตรงนี้ นี่อาวุธลับสามารถปิดซ่อนไว้ได้ มา มาดูชั้นล่าง เฮ้ยลืมให้ดูอันนี้เลย แป๊บนึงก่อนไฟหลุด อันนี้ก็จะเป็น มาดูอันนี้บ้างนะ อันนี้ก็จะเป็น ใบ คล้ายๆการ์ดอะไรบางอย่าง
ชั้นล่าง
นี่
กล้องส่องทางไกล
ปรับได้
อืม
เอาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ถ้ามองไม่เห็นเดี๋ยวจะยกเสาให้
เห็นลูก
นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ อันนี้จะเป็นโถส้วม
เห็นละอืม
แล้วก็สามารถให้คนมานั่งได้
อืม
อันนี้ก็เป็นกระดาษชำระ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างมือ
อืม
มาดูห้องตรง ตรงใกล้ๆโถส้วมเนี่ยก็จะมีคลังเก็บอาวุธอยู่ นี่คลังเก็บอาวุธ
ห้องนอน
ต่อไปจะเป็นห้องนอน ห้องนอนก็จะมีโต๊ะ นี่โต๊ะที่มีรูป มีจดหมาย
อืม
แล้วก็มีโคมไฟ โต๊ะคลังอาวุธเหมือนเดิม ส่วนวิธีนอน เราจะนอนทับแบบนี้ไปเลยก็ได้ แต่วิธีที่ถูกต้องก็คือเราต้องเปิดผ้าห่มออกมาก่อน นี่เดี๋ยวเอามาทำให้ดู
ทำไง
วิธีนอนนะ อันนี้คือเตียง อันนี้คือผ้าห่ม ต้องถอดผ้าห่มออกมาใช่ไหม อันนี้ก็จะมีที่ใส่อยู่ ตรงแล้วก็ต้องเอาขาคนเนี่ยไปเสียบระหว่างขา ระหว่างขาแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ปิดลงมา เฮ้ย รีวิวคนได้ไหม
แนะนำคนนะ อันนี้คือคนทั้งหมด มาเริ่ม คนนี้ก่อน คนสีแดง ชื่อว่าใคร คนนี้เขาชื่อว่าใครนะ เราสามารถดึงดาบจากหลังได้ แล้วเอามาถือ ดึงดาบแล้วเอามาถือได้ เขาจะมีสองหน้านะ อันนี้หน้าแรก เดี๋ยวจะเปลี่ยนหน้าให้ดู หน้าเต็มๆจะเป็นแบบนี้นะ ไม่หายไม่หายไปเลยไม่ไม่หายยาว ส่วนอันนี้หน้าสอง มาต่อไป อันนี้ก็จะเป็นคนฟ้านะ อันนี้ก็จะเป็นคนฟ้านะ มีสองหน้าเหมือนกัน ชื่อว่าเจ คนฟ้า มีสองหน้าชื่อว่าเจ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเต็มนะ ส่วนอันนี้เป็นอีกหน้า ต่อไปคนนี้ ชื่อว่าเซน เซนนะ จะมีสองหน้าเหมือนกัน อันนี้หน้าแรก ไม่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 ต้องปิดนะ หน้าเต็มมันแบบนี้ ส่วนอันนี้หน้าที่สอง อารมณ์ดี โอเค หายไปไหน มา ต่อไป อันนี้เป็นผู้หญิง ชื่อว่าเนีย เนี่ยผู้หญิงนะ ชื่อว่าเนีย มีอาวุธเป็นหอก เดี๋ยวจะให้ดูหน้าเต็ม อันนี้ก็จะเป็นหน้าเต็มนะ ส่วนอันนี้เป็นอีกหน้า คล้ายกันเลยแหละ ต่อไปตัวนี้นะ ไม่มีแขนเสื้อนะตัวนี้ มีอาวุธเป็นค้อนยักษ์ ชื่อว่าโก เดี๋ยวจะให้ดูหน้าเต็ม อีกหน้ามีอีกหน้า ต่อไปก็เป็นตัวที่เจให้ดูเมื่อกี้ ชื่อว่าลอยนะ ลอย จะมีอาวุธสองอัน อาวุธนี้ใช้ได้สองด้าน ด้านแรกจะเป็นปืนเลเซอร์ ด้านที่สองจะคล้ายๆอะไรไม่รู้อะเอาไว้แกว่งแกว่งได้ อาวุธที่สองก็จะเป็นดาบ ตัวนี้อาวุธเยอะ มา อันนี้ก็จะเป็นหน้าเต็ม มีอีกหน้าเหมือนกัน เป็นหน้าโกรธ มาต่อไปตัวสุดท้าย คือคุณลุง ชื่อว่าอู ต่อไปนะตัวสุดท้ายคือคุณลุงชื่อว่าอู ไม่มีอาวุธนะใช้ไม้เท้า แล้วก็มีแค่หน้าเดียวด้วย อันนี้ก็คือคนทั้งหมด
Ferrari fazendo baraberê. Bara, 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 bere, bere, bere.